ไบเดนเงิบอีกรอบ อุตส่าห์เชิญนายกอินเดียเยือนทำเนียบขาว กล่อมทิ้ง BRICS เข้านาโต้ ปั่นหัวรบจีนเหลวซ้ำ จากกรณีอาวุธจำนวนมากที่ถูกส่งให้กองกำลังผสมยูเครน โดนกองทัพรัสเซียทำลายจากการปะทะกันทำให้มีการร้องขอเพิ่มเติมจากชาติต่างๆ โดยเฉพาะตะวันตก ซึ่งหลายประเทศต่างออกมาปฏิเสธ และบางประเทศก็ยังส่งไปให้ ทั้งนี้ดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาเปิดเผย ถึงกรณีดังกล่าวผ่าน Blockdit ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 66 ว่าลัตเวียเอาจริง ยูเครนรอดตายแล้วคราวนี้ เช้านี้อ่านข่าวนายกริสจานิส คาริส นายกรัฐมนตรีลัตเวียแถลงว่าจะช่วยยูเครนอย่างเต็มที่ โดยจะส่งเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพรัสเวียทั้งหมดที่มีไปให้เพื่อให้ยูเครนสามารถตีโต้รัสเซียได้ ผู้สื่อข่าวจอมสอดรู้สอดเห็นจึงขอถามว่าลัตเวียมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กี่เครื่องถึงใจป้ำขนาดนี้ นายกลัตเวียบอกว่า 5 เครื่องยังดีกว่าผู้นำแคนาดาครับ เมื่อหลายปีก่อนอเมริกากำลังคว่ำบาตรรัสเซียใหม่ๆ นายจัสตินทรูโดออกมาพูดว่าแคนาดาจะไม่ขอซื้อน้ำมันจากรัสเซียแม้แต่หยดเดียวเพื่อให้การคว่ำบาตรได้ผลเต็มที่ หลายคนก็คิดว่ารัสเซียล่มสลายแน่ก็คราวนี้แหละ ผู้สื่อข่าวเลยถามว่าแล้วปกติแคนาดาซื้อน้ำมันจากรัสเซียปีละเท่าไหร่นายจัสตินตอบว่าไม่เคยซื้อเลยและไม่คิดจะซื้อ นอกจากนี้ในวันเดียวกันดร.ปฐมพงษ์ยังออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจในการเดินทางเยือนสหรัฐของมหาอำนาจแห่งเอเชียด้วยว่าอินเดียไม่หลงกลอเมริกัน นายโมดีรู้สึกเป็นสุขมากเป็นนายกอินเดียที่อเมริกาให้เกียรติเชิญมาเที่ยวและต้อนรับอย่างดีถึงทำเนียบขาว มีโอกาสทานอาหารดีๆ แถมได้หน้าได้ตากลับไปบ้าน ครอบครัวญาติพี่น้องและชาวอินเดียชื่นชมเป็นเกียรติประวัติไปทั่ว อเมริกาคาดหมายว่าจะเกลี้ยกล่อมเขาให้ออกจาก BRICS มาเข้านาโต้จะได้ปั่นหัวให้รบกับจีน แต่ไม่เลย นายโมดีไม่หลงกล แค่สั่งซื้อโดรน MQ-9B จำนวน 31 เครื่องของอเมริกันเพื่อตอบแทนน้ำใจ กองทัพเรืออินเดียจะได้ 15 เครื่อง ส่วนกองทัพบกและกองทัพอากาศก็จะได้กองทัพละ 8 เครื่อง รวมมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจิ๊บจิ๊บโจไบเดนที่ทำหน้าที่เป็นเซลแมนให้บริษัทขายอาวุธในเวลาเดียวกันคงได้ค่านายหน้า 3-5% เกษียณอายุราชการแล้วน่าจะมีเงินซื้อคฤหาสน์หลังงามไม่แพ้โอบามา ซึ่งขยันทำสงครามและขายอาวุธได้หลายเปอร์เซ็นต์ไปเหมือนกัน แค่นี้ครับการเมืองโลกในโมดีได้หน้าได้ตาบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งเคยมาเที่ยวมาอึที่ทำเนียบขาวส่วนโจไบเดนก็ได้ค่าเปอร์เซ็นต์เอาไว้ใช้จ่ายเมื่อเกษียณอายุไป